บริษัทพิสิษฐ์การแพทย์จำกัด ขอนำเสนอ เตียงผู้ป่วยไฟฟ้า 5 ฟังก์ชัน รุ่น A-15 เหมาะสำหรับโรงพยาบาลและผู้ใช้ตามบ้าน ควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรลเพื่อปรับท่าทางให้เหมาะสำหรับสรีระของผู้ป่วย ช่วยให้ผู้ป่วยสามารถช่วยเหลือตนเองได้ โครงสร้างเตียงทำจากเหล็กกล่องและเคลือบด้วยสารป้องกันไฟฟ้าสถิต ขนาดความกว้างโดยรวม กว้าง 100 เซนติเมตร ยาว 220 เซนติเมตร สูง 44-72 เซนติเมตร พื้นเตียงทำจากเหล็กแผ่นแบ่งเป็น 4 ตอน สามารถปรับระดับด้านหัวเตียงยกสูงได้ 0-75 องศา สามารถปรับด้านท้ายเตียงยกงอเข่าสูงได้ 0-40 องศา สามารถปรับโน้มเอียงของตัวเตียงได้ 0-12 องศา สามารถปรับพนักพิงหลังได้ สามารถปรับระดับสูงต่ำของตัวเตียงได้ 44-72 เซนติเมตร ราวกั้นเตียงทำจากวัสดุ ABS พร้อมตัวบอกองศาที่ราวกั้น เมื่อต้องการดันราวกั้นเตียงลงให้ยกคันโยกสี่เหลี่ยมบริเวณตรงกลางปีกขึ้น และใช้มือดันปีกนกลงเล็กน้อย เมื่อต้องการยกราวกั้นเตียงขึ้นให้ดันราวปีกนกขึ้นให้สุด จากนั้นตัวราวจะล็อกเองโดยอัตโนมัติ ล้อขนาด 12.5 เซนติเมตร พร้อมระบบเซ็นทรัลล็อก 4 ล้อ ก่อนเคลื่อนย้ายเตียงโปรดตรวจสอบว่าเบรกได้ถูกปลดล็อกแล้ว ถ้าเบรกยังถูกล็อกอยู่ให้ใช้เท้าของท่านดันตัวเซ็นทรัลล็อกยกขึ้น เมื่อได้ยินเสียงคลิก หมายความว่าเบรกนั้นได้ปลดล็อกแล้ว และเมื่อต้องการล็อกเตียงให้ใช้เท้าของท่านดันตัวเซ็นทรัลล็อกลง หัวท้ายเตียงทำจากวัสดุพลาสติก ABS สามารถถอดเข้าออกได้ โดยจะมีตะขอสลักล็อกและปลดล็อกยึดเข้ากับตำแหน่งติดตั้งบริเวณโครงปลายหัวท้ายเตียง มีมอเตอร์ 4 ตัว สินค้ารับประกันโครงสร้าง 1 ปี การบำรุงรักษา 1. ตรวจสอบให้แน่ใจว่าสายไฟมอเตอร์ ไกไฟฟ้าและแหล่งจ่ายไฟได้ถูกรัดเก็บด้วยสายเคเบิลอย่างแน่นหนา 2. ให้ถอดปลั๊กจากเต้ารับแหล่งจ่ายไฟทั้งหมดก่อนทำความสะอาด 3. ตรวจสอบให้แน่ใจว่าไม่มีส่วนไหนชำรุดหรือเสียหาย 4. ถอดพนักหัวท้ายเตียงออกก่อนทำความสะอาดด้วยความระมัดระวัง 5. ใช้น้ำสะอาดในการทำความสะอาดเท่านั้น ห้ามทำความสะอาดด้วยเครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออบไอน้ำ ห้ามใช้ตัวทำละลายสารฟอกขาวแอลกอฮอล์ ผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมสารกัดกร่อน หรือสารที่มีความเป็นด่างสูงหรือกรดในการทำความสะอาดเตียง อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับเครื่องมือแพทย์ก่อนใช้งาน การใช้งานที่ไม่ตรงกับวัตถุประสงค์อาจเกิดอันตรายหรือความเสียหายกับผู้ใช้ สินค้ารุ่นนี้ราคาเพียง 48,000 บาท ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ บริษัทพิสิษฐ์การแพทย์จำกัด เลขที่ 7/26 หมู่ 10 ตำบลบึงคำพร้อย อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี รหัสไปรษณีย์ 12150 เบอร์โทร 02 5262 Line @pisitmedical คิดถึงเครื่องมือแพทย์ คิดถึง pisitmedical